เราพูดถึงเรื่องของการใส่ลูกปืนแคมนะครับ ก็เคยทำคลิปไปแล้วล่ะ แต่ก็มีหลายๆคนเข้ามาเม้นต้องใส่ด้านโน้นด้านนั้นด้านนี้นะครับ โดยเฉพาะบางท่านนะครับ บอกว่าลูกปืนตลับเล็กเนี่ยนะในตระกูล Honda นะลูกปืนตลับเล็กในตระกูล Honda เขาบอกมาว่าเอาฝาปิดออกด้านนอก ว่างั้นนะครับ อันนี้แคมเดิมแคมแท้ติดรถนะครับแคมเดิมแคมแท้ติดรถนะรถยังไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยนะสำหรับรถคันนี้เต็มที่ก็มีแค่ คว้านนะครับทุกท่านนะ นี่ลูกปืนนะครับ มาด้านนี้เลยนะครับ ผมเชื่อว่า ลูกปืนตลับนี้ยังไม่เคยถูกถอดนะครับ ยังไม่เคยถูกถอดยังไม่เคยถูกเปลี่ยนนะครับทุกท่านเพราะว่าเราดูจากเนื้องานแล้วนะครับมันยังเป็นงานแท้อยู่นะครับ ไม่มีร่องรอยของการสกัดตีออกนะครับ ทุกท่านนะ เห็นไหมนะครับ มันเป็นบางรุ่นนะครับที่เอาฝาปิดเข้าข้างใน เพราะว่าเวฟ110ไอนะครับ มันเอาฝาปิดเข้าข้างในนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมีรูฉีดน้ำมันที่แคมนะฉีดเข้าไปหาเม็ดลูกปืนนะเขาก็เลยมาปิดด้านนอก นั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะ อันนี้เราก็ต้องดูเป็นเคสเป็นเคสไปด้วยนะครับพี่น้อง FC แต่ถ้าใส่ด้านนี้ลูกปืน หันออกมาด้านนี้น้ำมันขึ้นมานะ น้ำมันก็จะเข้ามาเลี้ยงลูกปืนได้ดีกว่า นั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะ